ชนตูดอีกแล้ว เอาเฮ้ยน้อง เฮ้ย
โดนอีกแล้วเหรอขาว
ครับผม ประจำเลยครับผม ไม่ได้จะรีบไปไหนกันเดี๋ยวก็หน้าก็ไปติดไฟแดงเหมือนกันล่ะครับ
ไม่รู้จะแก้ยังไงสินะแบบนี้
ก็ดูสิครับ มันขับมาเบียดเราแท้ๆนะครับ
คนสมัยนี้นี่น่ากลัวจริงๆเลย
เดี๋ยวผมไปดูรถหน่อยแล้วกันฮะ เฮ้ย อะไรวะ
ก็ขับรถกันแบบนี้สินะ ถึงได้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน แย่จริงๆ
สมัยนี้ขับรถนอกจากต้องระวังคนอื่นแล้วยังต้องระวังคนอื่นเข้ามาชนด้วยนะครับ
ไปเถอะขาว
ครับผม
อ้าวพี่ขาว
อ้าว
วันนี้คุณฟ้าเข้าบริษัทเหรอจ๊ะ
เข้าจ้าเพิ่งไปรับมาเมื่อเช้าแต่ระหว่างทางแหละเกิดเรื่องนิดหน่อย
ว้ายเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวไปจอดรถก่อนเดี๋ยวมาเมาให้ฟัง
โอเค ฮะ ไรเดอร์อีกแล้วเหรอพี่ แย่เนอะ
แต่คันไม่ใช่ไรเดอร์นะ แต่คันนี้หนักเลยนะชี้หน้าด่าด้วยอะ
โอ้โหเป็นโอนี่ไม่ได้นะแม่จะด่าให้ขับรถไม่เป็นเลย
ใจเย็นๆขับรถสมัยนี้มันต้องใจเย็นๆงั้นเครียดตายเลย
โอว่านะพี่ไอ้คนพวกนี้มันต้องเจอด่ามันถึงจะสำนึก ทำนิสัยต่ำๆแบบเนี้ยไม่ไหว อ๋อแล้วพี่จำหน้ามันได้ปะ
ใครไปจำได้เรามันใส่หมวกกันน็อก ไอ้ ไอ้รถคันนั้นมัน คล้ายๆนะ
รถอะไรพี่
นู่นนู่นไอ้มอไซค์คันนั้นนะ ทั้งสีรถ ทั้งหมวกกันน็อก เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
ไอ้ไรเดอร์คนนั้นป่ะพี่
ไม่แน่ใจนะ เดินไปดูกันดีกว่า เมื่อเช้าน้องชนรถลุงมา
ใช่ครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ เมื่อเช้าผมรีบมาก ผมลืมขอโทษ ผมขอโทษนะครับ
แหม อย่างแกเนี่ยนะรีบจะรีบไปตายที่ไหน
โอ้ใจเย็นนะ เดี๋ยวลุงคุยเอง
ไม่เป็นไรนะพี่ขาวเดี๋ยวโอจัดการให้ แกมันก็แค่ไรเดอร์สวะชอบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ผมยอมรับผิดครับ ผมขอโทษจริงๆ
แกไม่ต้องมายอมรับผิดตอนทำไม่คิดงั้นแกก็ใช้สมองนิดน้อยของแกคิดสิคิด ยังยังจะยืนงงอยู่อีกแกรู้ไหมว่าพี่ขาวเขาเป็นใคร
พี่ขาวเขาเป็นใครล่ะครับ
พี่ขาวเขาเป็นถึงคนขับรถผู้บริหาร แกมันก็แค่ไรเดอร์ทำงานหากินบนความหิวของคนอื่น แกมันต่ำ
โอ้ ลุงว่าหนูพูดแรงไปนะลูก
ไม่แรงไปหรอกพี่ขาว คนอย่างมันเนี่ยแหละต้องเจอคนแบบโอ
ผมยอมรับผิดครับ คุณต้องการให้ผมทำอะไร
เอานะน้องไม่เป็นไรหรอก เจ้านายพี่
คุกเข่าขอโทษ
อะไรนะครับ ผมต้องคุกเข่าขอโทษเลยเหรอ
มีอะไรกัน
คุณฟ้า งานนี้ฉันได้เลื่อนตำแหน่งแน่
เสียงดังจนไปถึงข้างใน ขาว ฉันโทรหาขาวทำไมขาวไม่รับสาย
คือว่าผม
คืองี้ค่ะคุณฟ้า พี่ขาวบอกว่าไอ้ไรเดอร์คนนี้มันขับรถชนกระจกรถคุณฟ้าค่ะโอก็เลยจัดการดะ ต่อว่าให้ นี่ไงไรเดอร์คนที่แกต้องคุกเข่าขอโทษ แกรีบคุกเข่ากราบขอโทษท่านซะ
ไม่ต้องทำอะไรถึงขนาดนั้นหรอก แล้วนี่คุณมาทำอะไรที่นี่
ไม่ได้นะคุณฟ้า คนอย่างมันไม่ควรใจดีด้วยนะคะ เร็วเข้าสิ
โอ้ ฉันไม่ได้เป็นอะไร แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรฉัน ไม่ต้องทำอะไรถึงขนาดนั้นหรอกนะ
มีอะไรกันคะ
คุณธิดาคะ คือโอกำลังด่าสวะสังคมที่มันขับรถมาชนกระจกรถคุณฟ้าค่ะ
อะไรนะคะคุณแม่ คุณไรเดอร์คนนี้เขาขับรถชนกระจกรถคุณแม่เหรอคะ
แม่ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร แม่มาถึงก็เห็นเขายืนเถียงกันอยู่เนี่ยลูก
เดี๋ยวโอเล่าให้ฟังค่ะ คือไอไรเดอร์คนนี้ มันขับรถมาชนกระจกรถคุณฟ้าเมื่อเช้าค่ะ โอก็เลยกำลังให้มันคุกเข่ากราบคุณฟ้ามันจะได้จำใส่กะโหลกของมันเอาไว้ค่ะ
โอ้พอได้แล้ว เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
พี่ขาวค่ะพี่ขาวเล่าให้ฟัง
ขอโทษเดี๋ยวนี้
เร็วสิ ไม่ได้ยินที่คุณธิดาสั่งหรือไง
ฉันหมายถึงให้เธอเนี่ยขอโทษคุณไรเดอร์เขาเดี๋ยวนี้
คะ อะไรนะคะคุณธิดา แต่แต่ว่ามัน
พอก่อนโอ เดี๋ยวฉันคุยกับลูกฉันเอง มีอะไรอะลูก
คืออย่างนี้ค่ะคุณแม่ คุณไรเดอร์คนนี้ เขาช่วยธิดาเอาไว้ค่ะ
ช่วย
ค่ะ ช่วย คุณไรเดอร์เขาช่วยจับโจรที่กระชากสร้อยให้ธิดาค่ะ
อะไรนะลูก โจร ธิดา มีอะไรเล่าให้แม่ฟังเดี๋ยวนี้
คุณแม่ คือ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เดี๋ยวผมตามให้ครับ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณแม่ แล้วนี่ธิดาก็ให้เขาเนี่ยเอาเอกสารการประชุมมาให้คุณแม่ก่อน เพราะว่าธิดาติดให้ปากคำอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ
เรื่องมันเกิดขนาดนี้แล้ว ทำไมธิดาไม่บอกแม่ลูก
ก็ธิดากลัวว่าคุณแม่จะเป็นห่วงนี่คะ อีกอย่าง ธิดาก็พลาดเองที่เปิดกระจกรถ ดีนะคะ ที่ได้คุณไรเดอร์เนี่ยเขาขับรถตามไปจับคนร้ายเอาไว้ได้ รู้สึกว่าคนร้ายเนี่ยจะชื่อ แม็กค่ะ
อย่าบอกนะ ว่าเหตุการณ์เมื่อเช้า ที่เธอขับรถชนกระจกรถฉันเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเธอกำลังรีบไล่ตามคนร้าย
ใช่ครับ ผมเห็นคนร้ายผมก็เลยรีบตามไปเลยครับ ผมขอโทษนะครับ
ฉันต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณคุณ ส่วนเรื่องเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ ไม่เป็นไรเลย มันแค่เหตุสุดวิสัยนะ
ขอบคุณนะครับ เอกสารครับ
จ้ะ ฉันต้องขอโทษแทนลูกน้องฉันด้วยนะ ที่พูดจา ไร้มารยาทกับเธอ
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยครับ ผมเข้าใจได้
โอ้ ขอโทษคุณไรเดอร์เขาสิ คุกเข่าขอโทษด้วยเลยดีไหม
คุกเข่าเลยเหรอคะ
อ้าว ก็เธอชอบให้คนคุกเข่าไม่ใช่เหรอ
ขออนุญาตนะคะ จากที่ไหนนะคะ สถานีตำรวจ คุณธิดาคะ คนที่ กระชากสร้อยคุณธิดาชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแม็ก มีอะไรหรือเปล่า
พี่แม็กเป็นแฟนโอเองค่ะ
คุณชายไรเดอร์ คุณชาย ไรเดอร์